อีกหนึ่งอำเภอของจังหวัดเพชรบูรณ์ที่เราจะพาไปเที่ยวชมความงดงาม และแน่นอนว่าได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกไปเรียบร้อยแล้วนั่นก็คืออุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ และไม่ใช่ว่ามีแค่ที่นี่ ยังมีจุดต่างๆอีกหลายจุดนะคะที่ไม่ไกลกันมาก ซึ่งเราจะพาไปเที่ยวชมกันในคลิปนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะพาไปเที่ยวเมืองมรดกโลกอันดับ เจ็ด ของประเทศไทยนะคะ ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเมื่อไม่นานมานี้ในวันที่ สิบเก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เราได้ขับรถผ่านมาเจอที่นี่ค่ะ ซึ่งอยู่บนถนนเส้นสระบุรีหล่มสักนะคะ เป็นที่พักสงฆ์สวนไผ่อยู่ที่ตำบลนาเฉลียง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะมีร่างหลวงพ่อแดงอภิโชโต พระเกจิอาจารย์ดัง อดีตเจ้าอาวาสวัดใหม่บำเพ็ญผล หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดท่าแห จังหวัดนครนายกนะคะ ที่ท่านได้มรณภาพไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก แต่มีสรีระสังขารไม่เน่าเปื่อยค่ะ ร่างกายเป็นหินนะคะ ทายาทของหลวงพ่อแดงคือพระธนาชัยโชติกุลนะคะ ซึ่งเป็นประธานสงฆ์สำนักสงฆ์สวนไผ่ จึงได้นำร่างมาไว้ที่สำนักสงฆ์สวนไผ่แห่งนี้ค่ะ ถือว่าเราโชคดีมากๆเลยนะคะ เพราะเอาจริงๆแล้วเราขับรถเลยไปแล้วค่ะ แต่ก็ได้ย้อนกลับมานะคะ จึงได้มีโอกาสมากราบสักการะสรีระสังขารของหลวงปู่แดงค่ะ และภายในวัดนะคะ เขาก็จะมีประดิษฐานพระพุทธรูปต่างๆนะคะ อยู่ด้วย รวมทั้งร่างของหลวงปู่นะคะ ก็จะอยู่กลางศาลาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่เขาคลังนอกค่ะ ซึ่งเป็นโบราณสถานจุดแรกที่เราพามานะคะ บรรยากาศภายในก็จะมีสินค้าต่างๆนะคะ จากชาวบ้านมาวางจำหน่ายอยู่ด้วย พอได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกของโลกนะคะ ก็ค่อนข้างคึกคักกันมากเลยล่ะค่ะ นี่นะคะเป็นแผนผังบอกเล่าประวัติความเป็นมาของเขาคลังนอกค่ะ และนี่นะคะไฮไลท์ของเราค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่ค่ะ นี่เลย ไอติมตัวนี้นะคะ นี่ก็บรรยากาศคึกคืนนะคะ หลังจาก เขาเรียกว่าอะไรประกาศเป็นเมืองมรดกโลกนะคะ ก็คนก็จะมาเที่ยวกันเยอะมากๆเลยค่ะ มีของขายไว้บริการด้วยนะคะ นี่
แถวนี้เขาเตรียมทำรีสอร์ทแล้วเนี่ย
บรรยากาศร้านค้าค่ะ และอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับปรางฤาษีค่ะที่เรามานะคะ นี่ ก็มาไม่ไกลจากเขาคลังนอกเท่าไหร่นักนะคะ ขับมาน่าจะประมาณสองกิโล ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะทุกคน จุดซื้อบัตรนะคะ นี้ค่าบริการเข้าชมนะคะ ไปค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ซื้อตั๋วแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปขึ้นรถรางกันค่ะ ก็เดินนิดนึง
อันนี้ที่เตรียมไม่เป็นไรหรอก
อืม
เป็นก้อนหินนะ
<laughs> ขี่หลังไหม ไป ไหว จิ๊บจิ๊บ ขึ้นรถราง ย้ายข้างหน้าเลย
หนูไปสอบที่กรุงเทพมา
ข้างหน้าเลย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไปเขาข้างใน
ก็นั่งหน้า
นั่งหน้า
นั่งหลัง
นั่งหน้าครับ ชิว
ถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ๆ ได้ค่ะ
หนึ่งสองสาม
ย้าย น้องถ่ายรูป
เอามามา
น้องขอถ่ายรูป
เอาถอดแมสเลย หนึ่งสองสาม โอเคค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือมาเที่ยวหรือมาอะไรคะ
มาเป็นไกด์ค่ะ
อ๋อมาเป็นไกด์
ไกด์น้อยไกด์น้อย
แต่ปกติหนูจะอยู่รถรางใหญ่ค่ะรถรางใหญ่จะมีไมค์มีอะไรให้บรรยาย
บรรยายได้เลย
อ๋อ
บรรยายปากเปล่าก็ได้บรรยายไปเลย
มีไกด์ประจำรถอย่างเงี้ยเหรอ
มีบางคันนะคะ และส่วน
อ๋อ
เพราะว่ามีอยู่ไม่กี่คนเนี่ยตรงนี้จะเป็นสระที่ค้นพบตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์เลยนะคะ
อืม
จะชื่อว่าสระปรางชื่อนี้คือพวกเราจะตั้งขึ้นมาเองค่ะ เพราะว่ามันจะอยู่ระหว่างปรางศรีเทพกับปรางสองพี่น้องค่ะก็เลยชื่อว่าสระปราง
โอเค
ต่อไปนะคะเราจะ
นี่สัก
ที่แรกที่เราจะเห็นจะอยู่ด้านซ้ายมือจะเป็นปรางศรีเทพแล้วก็จะมีบ่อน้ำเออเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงฝั่งตรงนั้นนะคะอยู่ตรงด้านหน้า โทษนะคะอันนี้ลุงจะไป
ไปจอดให้ลงอยู่ตรงนี้
แหล่ง อ๋อไม่ได้ไปแหล่งขุด
ไม่ได้ไป มีนักเที่ยวเยอะให้ตัดให้ตัดไป
เรามากับ น้องไกด์นะคะ นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
เรียกไม่ถูก อยู่อยู่อะไร
<laughs> ตอนนี้เราอยู่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ใคร ใครอยากมา
อ่าอ่าอ่าตรงน้ำหน้า
อยากมา ใครอยากมา
อยากมาศรีเทพ
อันนี้คือเมืองศรีเทพ เมืองเก่าของเราแต่ก่อน
เก่า
ด้านหลังก็จะเป็นปางศรีเทพอยู่ตรงนั้น
เหมือนยังก็เพลงทุกวันนี้
ตอนนี้นั่งพักกันก่อน จุดนี้ก็คือปรางสองพี่น้องนะคะ และแน่นอนค่ะที่นี่ก็คืออุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกของโลกไปเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เองค่ะ บรรยากาศนะคะก็พื้นที่กว้างโล่งนะคะ แล้วก็ดูเอี่ยมสะอาดตามากๆเลยล่ะค่ะ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันอย่างต่อเนื่องและหนาแน่น ที่นี่เขาจะมีรถจักรยานแล้วก็รถรางไว้ให้บริการนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากปั่นจักรยานก็สามารถนั่งรถรางชมวิวทิวทัศน์ของปรางศรีเทพ ปรางสองพี่น้องแล้วก็เขาคลังในได้ค่ะ แล้วก็จุดต่างๆนะคะ บริเวณโดยรอบเลย ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ไม่ได้พาเข้าไปชมใกล้ๆอย่างละเอียดนะคะ แต่เราเคยพามาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สำหรับใครที่อยากชมแบบละเอียดละเอียดแบบ ภาพใกล้ๆนิดนึงอะนะคะ คลิปนี้เราพาคุณยายมาด้วยค่ะ แล้วก็นั่งรถรางพาชิลกันนะคะ เพราะคุณยายเดินไม่ไหวแล้วค่ะ <laughs> มันค่อนข้างพื้นที่กว้างมากๆค่ะ เราก็จะนั่งรถรางกันนะคะ สำหรับผู้สูงอายุนะคะ ไม่มีค่าบัตรเข้านะคะ อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเข้าชมฟรีค่ะ สำหรับคนไทยนะคะ ค่าเข้า ยี่สิบ บาท ชาวต่างชาติ หนึ่งร้อย บาท และค่าที่จอดรถนะคะ รถจักรยาน สิบ บาท มอไซค์ ยี่สิบ แล้วก็รถยนต์ ห้าสิบ บาทค่ะ อากาศนะคะ มีของขายด้วย ก็มี ของขายเยอะเลยนะคะ อาหาร มาไม่ต้องกลัวอดค่ะ พกเงินมาอย่างเดียว มีของขายของกิฟต์ช็อปด้วย นี่นะคะ ขนมมีหมดเลย
รถให้แม่พัดไป
ตอนนี้เราอยู่หน้าวัดโพธิ์ทองค่ะทุกคน ที่เราพามาวัดโพธิ์ทองค่ะ อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านนาตะกุดเลยนะคะ นี่ อันนี้เป็นกำแพงวัดนะคะ สวยมาก โห อันนี้เป็นทางเข้านะคะ สวยมากทุกคน จะมีพญานาคสองตน อยู่ด้านหน้าเลยนะคะ นี่ นี่ภายในนะคะ นี่เป็นด้านในของประตูนะคะ โห เป็นงานแกะสลัก นี่ นี่บรรยากาศข้างในนะคะ โบสถ์ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ นี่ ต้องรอมาอีกทีนึง น่าจะเสร็จ บรรยากาศวัดร่มรื่นมากค่ะ โอ้ด้านหลังเย็นลมพัด ด้านหลังร่มรื่นมาก หลวงพ่อหินเขียว นี่คือหลวงพ่อหินเขียวค่ะ อืม ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ เขาทำพญานาคล้อมเสาแบบนี้เลย สวยมากๆโอ้ ต้องใช้ศิลปะเยอะมาก เนี่ย โอ้ สวยมาก ถ้าเสร็จจะสวยขนาดไหนเนี่ย อันนี้แบบคลาสสิกเลยยังไม่ลงสีนะ โอ้ สวยมากๆ บริเวณวัดร่มรื่นมากๆค่ะดู สงบด้วย นี่นะคะบรรยากาศ ตรงนั้นเป็นถ้ำปู่ฤาษีนะคะ แต่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายภาพนะ เราก็จะถ่ายบริเวณรอบๆให้ดู นี่เขากำลังทำนะคะ พี่ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนึงนะ สวยมากเลย เป็นคนปั้นเองหมดเลยเหรอคะ เก่งมากเลย พี่เขาใช้เวลาสามเดือน กับ นี่นะคะ งานศิลปะ อันนี้ ต่อหนึ่งเสา อันนี้กำลังก่อสร้าง วัดโพธิ์ทองนะคะ นอกจากจะมีซุ้มประตูที่เป็นกำแพงงานศิลปะแบบขอมนะคะ ก็มากราบสักการะหลวงพ่อหินเขียวกันค่ะ ซึ่งอยู่ที่บ้านนาตะกุดนะคะ ตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพ อยู่ไม่ห่างจากอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพมากนักค่ะ ประมาณ เก้า กิโลนะคะ ขับรถประมาณ สิบสาม นาทีก็ถึงค่ะ แต่ละจุดนะคะก็ไม่ห่างกันมากเลยค่ะ น่ารักจังเลย ทีทั้งห้านะคะ โอ้ สวยมาก ก็จะมีนี่นะคะ อุ๊ย หล่อมาก หล่อมากๆเลยค่ะ คนวัดสวยมากค่ะ วัดวรราชาธินัดดามาศนะคะ และนี่ก็เป็นจุดสุดท้ายที่เราพามาเช็คอินกันค่ะ นั่นก็คือวัดพระวรราชาธินัดดามาศในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศห่างออกมาจากวัดโพธิ์ทองประมาณ สิบห้า กิโลเมตรนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ สิบหก นาทีในการขับรถมานะคะ และเดิมวัดนี้นะคะมีชื่อว่าวัดทรัพย์อุดมมงคลธรรมนะคะ เป็นวัดที่มีความสวยงามทางด้านสถาปัตยกรรมมากเลยค่ะ อลังการงานสร้างไม่น้อยเลย นี่นะคะ สวยมากๆ อันนี้เป็นภายในโบสถ์นะคะ เขาก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ แล้วก็ มีจัดสถานที่ไว้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะคะ เวลาพระองค์เจ้าพระองค์ต่างๆมาทำพิธีกรรมทางศาสนากันนะคะ เนี่ยค่ะ วัดสวยมากค่ะทุกคนอยู่ที่อำเภอ ศรีเทพนะคะ อยู่ตำบล หนองย่างทอยนะคะ และมองออกมาจากนอกโบสถ์นะคะ เราก็จะเห็นพระพุทธรูปและเจดีย์ต่างๆที่สลับซับซ้อนกันไปมา แล้วก็ดูสวยงามมากๆค่ะ เพราะว่าองค์ใหญ่มากด้วย
จากที่เราได้มาเห็นแล้วก็ได้มาสัมผัสนะคะ บอกได้เลยว่าพื้นที่วัดกว้างมากๆค่ะ แล้วก็มีงานสถาปัตยกรรมทางพระพุทธศาสนางานศิลปะต่างๆนะคะ สวยงามมากๆ และตอนนี้นะคะเขาก็ยังมีการสร้างแล้วก็ต่อเติมเพิ่มอีกนะคะ บอกได้เลยว่าถ้าไปรอบหน้านี้ก็จะมีอะไรแปลกใหม่ที่สวยงามเพิ่มเติมแน่นอนค่ะ ซึ่งการสร้างงานศิลปกรรมทางพระพุทธศาสนานี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ จะต้องอาศัยระยะเวลาในการสร้างนานมากๆอยู่เหมือนกันค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปค่ะที่เราพามาเที่ยวนะคะ เช็คอินจุดต่างๆของอำเภอศรีเทพบอกเลยว่าแต่ละที่นะคะ สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ สามารถมาเช็คอินตามได้เลยนะคะ แต่ละจุดแต่ละสถานที่นะคะ ก็ถือว่าไม่ไกลกันมากค่ะ สามารถเที่ยวตามเรียงลำดับมาได้เลยนะคะ ก็เริ่มจากเขาคลังนอกมาปรางฤาษีแล้วก็ไปอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะคะ ต่อด้วยวัดโพธิ์ทองแล้วก็มาจบกันที่วัดพระวรราชาธินัดดามาศค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ